<laughs>
สิพาไปไสนี่
เอ้าเมื่อคืนฝนตกหนักเด้
เป็นหยังล่ะบัดนี้
ไปยามดี
แม่นบ่
เออ ไปอยู่บ่
ไปตัวไปยามลีซื่อบ่
จวด เออยามดีไปจวดน้ำ
จวดน้ำ
เออไป
<laughs> พี่อ้ายปลาคอตัวบักใหญ่ปานนี้ เป็นแต่ต้มก็สิสดแสบเนาะเป็นแต่สวงคักพี่อ้าย <laughs> เออ
มึงว่ามึงสิต้ม เฮ้ยไอ้ว่าไอ้สิแปะซะ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้มันมีแต่ตัวใหญ่ๆซ้ำแขนไอพี
เอ้า เออเนาะเฮาเอิ้นคนมากินนำบ่
ดีดีดีกินหลายคนมันแซ่บ
เนาะ แพกันกินเนาะพี่อ้ายเนาะ <laughs> อุ้ย
เออไอ้ว่าจังสัน เออเออ เอาแบบนี้ที่สันไอ้ว่า
อิหยัง
มึงไปเอิ้นอบตอสมมากินน้ำแน่มันยามเพิ่นมีการมีงานเพิ่นยังเอิ้นเฮา
อุ้ยเอาจังสันเลยบ่พี่อ้าย ตายเลยแล้วปลาคอเฮาที่มีมันสิพอกันกินบ่ล่ะพี่อ้าย
ว้าย มันก็เบิดนั่นแหล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่ซ้ำพี่ซ้ำพี่ อ้ายว่าแต่ครัวเฮานี่ก็กินบ่เบิดดอก
เอาจังสันเลยบ่พี่อ้ายโอ้ย ก็ได้สนะเดี๋ยวข่อยสิไปเอิ้นอบตอสม โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอปลัดเอิ้นมาให้เบิดเลยอยู่บ่พี่อ้าย
เออเออ
อีหยังหยังหยังสู สิพากันไปไสนี่ สิไปเอิ้นอีหยังอสมปลัดอบตฮอดนายอำเภอพู้นเอิ้นมาหยัง
เอาเฒ่าเอิ้นมากินปลาค้อใหญ่ พวกข่อยพากันได้ปลาค้อใหญ่
แม่นไอ้ฝน พวกข่อยสองคนไปยามลีมาอุ้ยได้ปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่งแขนข่อยหน่อยไปซ้ำแขนพี่อ้ายพุ่นตัวบักใหญ่พุ่น
อุ้ยแม่นบ่แม่นบ่อุ้ยซ้ำแขนเจ้าเลยบ่เฒ่า อุ้ยคันมันใหญ่ปานนั้นเฮ็ดหยังกินดีล่ะเฮา
โอ้ย ข่อยนี่ว่าสิแปะซะ
ส่วนข่อยนี่สิต้มแซ่บๆสดสวงๆเลยไอ้ฝน
อ้ายดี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 ฟังเว้า คือสิได้หลายแฮงแม่นบ่เฮ็ดหลายเมนูกะดอ
แม่นเฒ่า เจ้านั่นเปิ้นกำนันผู้ใหญ่บ้านมากินนำเด้อมันยามเพิ่นมีแนวกินแนวอยากเพิ่นยังเอิ้นเฮา
คันสั่นพี่อ้าย เดี๋ยวข่อยสิไปเอิ้นนายอำเภอกับปลัดเด้อ คันสั่นพ้อกันยามแลงเด้อพี่อ้ายไอ้ฝนไปกันเด้อ
เดี๋ยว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 พาวพาว มึงสิไปเอิ้นฮอดนายอำเภอกับปลัดพุ่นบ่มันสิพอกันกินติ
อุ้ยก็สิพ้อกันอยู่นั่นล่ะไอ้ฝนแม่นบ่พี่อ้าย
แม่นเฒ่าให้มันเปิ้นมาโลด ปลาค้อนั่นมันโตใหญ่แฮง
อ้าว คันว่าปลาโตใหญ่แฮง อยู่ไสล่ะปลาข้อยคือบ่เห็นปลาจักโต
ไว้ พวกข่อยบ่ทันไปหาอยู่เฒ่าเนี่ยกำลังว่าสิพากันไปหา
เอ้ย ปลาบ่ทันได้ได้ไปเอิ้นหมู่มากินแล้ว จะแม่นพากันป่วงกันเนาะสูสองคนนี่
เอ้าไอ้ฝนก็เมื่อคืนนั่นฝนมันตกแฮงข่อยก็เลยคิดว่ามื้อนี้ปลาค้อใหญ่ได้แท้ๆ
แม่นเฒ่าได้ชัวร์ ได้แท้ๆ เจ้าไปเอิ้นมาไว้โลดผู้ใหญ่บ้านกับกำนันนั่นให้ท่ากินเลย
ว้าย ข้อยก็บ่ไปเอิ้นเพิ่นแหล้ว อยากอายเพิ่น อย่าไปหาเอิ้นเพิ่นเด้อปลัดกับนายอำเภอนั่น เป็นบ้าคักเนาะซุมเจ้านี่ปลาบ่ทันได้ได้อ่านกินล่ะ จักแปะซะจักต้มซดร้อนๆหุ้ย
เอาจั่งใดพี่อ้าย
กูว่าเราไปยามกันปะ
เฮ้ย